เอาละครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม maplestory N กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาสอนทุกคนนะครับเกี่ยวกับการคำนวณ stat คำนวณค่า poten นะครับว่าเราจะเอาค่าไหนดีครับ หลายๆคนเนี่ย น่าจะสงสัยกันครับว่าอย่างเช่นเรารี poten มานะครับ กดรีมาปุ๊บใช่ไหมเรากด กล่องดำมาเสร็จปุ๊บกดรีปุ๊บ อ่าค่านี้ได้ damage ค่านี้ได้ attack แล้วเราเลือก อะไรดีกว่ากัน หรือว่า จะเป็นของสวมใส่ อย่างอันนี้นะครับ เราจะเอา dex เปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเอาอย่างอื่นดี หรือว่าเอา เอ ที เค ดีอะไรเงี้ยอ่าเนี่ยหรือว่า เอ ที เค ดีหรือว่า dex ดี หรือว่าอะไรดีอะไรเงี้ยผมไปเจอมาเว็บหนึ่งนะครับก็คือเป็นเว็บการคำนวณนะแต่ก่อนที่เราจะไปสอนกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเติมเกมช็อป ดอท คอม นะครับเติมเกมช็อปนะครับเติมถูก เติมไวนะครับเติมได้ทุกเกมเลยนะเติมผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่าง ตรงนี้นะครับได้เลยขั้นแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์มาเลยครับว่า maple n dot gg หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าเว็บของจริงก็จะไม่มีการที่เขาจะมานั่งถาม seed ของเรานะครับก็คือรหัส คำสิบสองตัวหรืออะไรเงี้ยครับไม่มีการถามไม่มีการอะไรนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเว็บที่เราสามารถใช้คำนวณ อะไรหลายๆอย่างได้เลยครับก็ มาดูในนี้ได้นะครับมีทั้งการคำนวณ Star Force คำนวณ คิว Rank Up แต่วันนี้นะครับหัวข้อของเรานะครับก็คือจะเป็นการคำนวณนะครับว่าเราจะใช้ stat อะไรดีนะครับในการรี poten นะครับก็ให้เรามาที่ Stat Equivalent Calculator นะครับให้มาตรงนี้ จากนั้นนะครับแล้วก็ให้เราเลือกที่ คลาสของเรานะครับก็วันนี้เราจะ ใช้ตัว Corsair นั่นเองนะครับ Corsair อ่า weapon ก็คือ gun นะครับ แล้วก็ เขาให้ใส่เราใส่ dex นะครับก็ให้ เรามาดูตรงนี้ว่าตัวละครเรามี dex เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยตัว dex ผมเนี่ยก็เอา dex ที่เขารวมมาให้แล้วนะก็คือ หนึ่งศูนย์ ห้าสองสี่นะครับ ตรงนี้เราก็มาใส่หนึ่งศูนย์ห้าสองสี่ อ่า จากนั้นเราก็มาดู dex แล้วมาดู strength ครับขออภัย strength ก็คือหนึ่งสี่สามหก ค่อยๆใส่ไปทีละค่านะครับ Attack Stat นะ Attack Stat อยู่ที่ เก้าเจ็ดศูนย์ หกหกสาม ให้ดูค่า Max นะครับเขาเห็นไหม เก้าเจ็ดศูนย์หกสาม Damage เปอร์เซ็นต์ Damage เปอร์เซ็นต์ดูจากตรงไหน Damage เปอร์เซ็นต์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไปใส่ ยี่สิบสี่ Boss Damage เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ของผม หนึ่งสี่หนึ่ง Final Damage เปอร์เซ็นต์ Final Damage เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ Ignore เก้าสิบจุดเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ เก้าสิบจุดสามสี่ Critical Rate เก้าเก้า Critical Damage Critical Damage อยู่ที่ หกสิบสอง Dex เปอร์เซ็นต์เนี่ย เอ่อ เราจะต้องคำนวณ กันแบบละเอียดนิดนึงนะครับ คือมันจะค่อนข้างยาก อ่า แต่จะให้ดูตรงนี้ดีกว่า อ่า วิธีที่ง่ายคิดว่าที่เราจะไม่ต้องพับไปพับมา ผมคิดว่า ตรงนี้น่าจะดีกว่า อืม อ๋อ นี่ไง มีบอกหมดเลย อ่า อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันมีตรงนี้ด้วย Hyper Stat Dex ก็คือ สามสิบ ป่ะ อ๋อ Hyper Formability ผมมี ยี่สิบแปด อ๋อ Hyper Formability ก็คือตรงนี้ นี่ อ๋อ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า Dex ยี่สิบเก้า Ability ตรงนี้ ยี่สิบเก้า Dex เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีให้เราดูในเว็บนะ เพราะฉะนั้น วิธีที่เราจะดู Dex เปอร์เซ็นต์นั่นก็คือ เปิดขึ้นมาครับ Calculator นะ แล้วเราก็เลือกดู อันนี้ก็เป็น สิบสอง เก้า เก้า บวกสี่นะ สิบสอง บวกเก้า บวกเก้า บวกสี่ ชิ้นที่สองครับ ทีละชิ้นครับ ไป สิบสอง บวกเก้า บวกหก บวกสี่ ชิ้นต่อไปครับ สิบสอง บวกหก บวกหก บวกห้า อันนี้ก็เป็นเก้า เก้า เก้าบวกห้า บวกสอง เก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกห้าบวกสอง ชิ้นถัดไป สิบสองบวกหกบวกเก้า บวกหกบวกเก้า มีแถวล่างไหมแถวล่างอีกแปด แล้วก็อันนี้เข็มขัดสิบสองบวกสิบสองบวกหก บวกเก้า แถวล่าง หมวก ขอโทษขอโทษ หมวกเก้าบวกเก้าบวกหก เก้าบวกเก้าบวกหก อันนี้ไม่มีข้างล่างนะครับ แล้วก็เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่ เก้าบวกเก้าบวก เก้าบวกสี่ ชิ้นถัดไป เก้าบวกเก้าบวกสิบสอง เก้าบวกเก้าบวกสิบสองบวก แปด เก้าบวกเก้าบวก สิบสอง บวกแปด สิบสองสิบสองเก้า สี่ สิบสองสิบสองเก้า สี่ สิบสองสิบสองหก สอง สิบสองสิบสอง หก สอง สิบอ๋ออันนี้ไม่มีอันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่างหูผมมีแค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะ สิบสองบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่ อันนี้สิบสองบวกเก้า บวกแปด สิบสองบวกเก้าบวกแปด แล้วก็ชิ้นสุดท้าย จะเป็นสิบสองบวกเก้าบวกสิบสอง บวกสี่ สิบสองบวกสิบสองบวกเก้าบวกสี่ โอเค อ่าตอนนี้ก็ แน่นอนแล้วครับว่าเด็กเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยคือ สี่หกเก้านะครับก็เราก็สี่หกเก้ามาใส่ตรงนี้ แล้วก็มี strength เปอร์เซ็นต์ strength เปอร์เซ็นต์นี่คือ มีสิบสอง สิบสอง เก้า สิบสอง เก้า อันนี้มีสามสิบสาม Attack Power เปอร์เซ็นต์ ก็ดูจากแค่สามส่วนนะครับ อาวุธหลักอาวุธรอง แล้วก็ Emblem อาวุธหลักผมมี เก้า บวก สิบสอง เอ้ย ผมมีออที่อาวุธ โอ้ย อันนี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้อง หกเก้า บวกอีกหก ก็เป็น สี่เจ็ดห้า โอเค อุ้ย ลืม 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 อันนี้เดี๋ยวนะ สิบสอง บวกเก้า อ่า อันนี้ที่อาวุธนะครับ สอง บวกเก้า อ่า อาวุธ อาวุธรอง มี สิบสอง นะครับ บวก สิบสอง บวก Emblem นี้ สิบสอง บวก เก้า บวก เก้า บวก เก้า เท่ากับทั้งหมดก็จะมี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมก็มาใส่ตรงนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ Dex Form Ability ก็ไม่มีครับ Hyper Stat Level นะครับ ให้เราใส่ Hyper Stat Dex ผมรู้สึกว่าจะ level หนึ่ง โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็กด calculate ได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเขาสามารถให้เราอะ calculate ว่า monster มี defense เท่าไหร่ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะ คำนวณไปตีเวลัม คำนวณไปตีอะไรบอสที่ระดับสูงๆอะไรเงี้ย ก็มาคำนวณตรงนี้ได้ครับ พอกดมาปุ๊บนะครับ เราจะได้ค่าต่างๆดังนี้ครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ ให้มาดูครับว่า อะไรยังไงนะครับ อ่ะ เขาจะบอกเราว่า หนึ่ง strength เนี่ย เท่ากับว่า stat ของเรา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เองนะ คือแบบมีผลน้อยมากนะครับ ตรงนี้ หนึ่ง attack power คือ หนึ่ง attack หน่วยนะ เท่ากับ สองจุดสามห้า หนึ่ง dex เปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับ สามจุดหกศูนย์ หนึ่ง strength เปอร์เซ็นต์เท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า attack power เท่ากับ สิบเอ็ดจุดแปด หนึ่ง damage เปอร์เซ็นต์เท่ากับ แปดจุดสองหนึ่ง หนึ่ง boss damage เปอร์เซ็นต์เท่ากับ แปดจุดสองหนึ่ง final damage เท่ากับ สอง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ignore defense ไม่มีผลนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ defense คำนวณนะ อ่า แล้วก็ critical damage นะครับ เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ การที่ เราจะ รีหา โพเทน เช่นเราจะรีส่วนอาวุธนะ ตอนนี้ การรีส่วนอาวุธเนี่ย ของผมเนี่ย จุดที่คุ้มที่สุดอ่ะ นั่นก็คือ attack power สิบเอ็ด นะ มีผล สิบเอ็ด เลย อ่า ให้เลือกตัวเลขที่เยอะที่สุดนะครับ สิบเอ็ด เนี่ยคือเยอะมาก อ่า แต่ต้องอย่างหนึ่งนะครับ คือต้องอย่าลืมว่า อย่างเช่นบาง บางส่วนอ่ะ มันน้อยกว่าก็จริง อ่า อย่างเช่น Attack Power นะ เวลามันออกเนี่ย มันจะออก สิบสอง กับ เก้า ถูกไหม ในส่วนส่วนอาวุธอะไรเงี้ย ซึ่งถ้ามันออกเท่ากัน อย่างเช่นออก เก้า เท่ากัน ก็เลือกไม่ยากนะครับ คือเราก็เลือก Attack Power ดีกว่า แต่มันจะมีส่วนที่ยากก็คือ Boss Damage Boss Damage เนี่ย คือมันจะแตกต่างอยู่นิดนึง ก็คือ Boss Damage เนี่ย มันจะไม่ได้ออกแค่ สิบสอง หรือออก เก้า Boss Damage เนี่ย มันจะออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะ มันจะไม่เหมือนกับ Attack Power Boss Damage เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเท่ากับ แปดจุดสองหนึ่ง แล้วถ้า Boss Damage มันออก สามสิบ ล่ะ สามสิบ คูณ แปดจุดสองหนึ่ง นี่ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบหก แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเทียบกับ Attack Power สิบสอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้ สิบเอ็ดจุดแปด คูณ สิบสอง นี่ มันจะได้ต่างกัน มันจะได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ กับ Boss Damage อ่ะ มันได้ สองร้อยสี่สิบเอ็ด เลยนะ สองร้อยสี่สิบ กว่าเลยนะ อืม เพราะนั้นก็ อ่า การเลือกเนี่ย เทียบง่ายๆก็คือ ตัวที่เทียบง่ายๆเลยก็คือ Attack Power กับ Damage ส่วน Boss Damage เนี่ยก็มันเอาไว้ใช้กับบอสนั่นแหละ มันก็เลยดูโดดกว่า เพราะมันไม่ได้ใช้ทั่วไป แต่ถ้าเราใช้ฟาร์มใช้อะไรเงี้ย มันก็ดู Attack Power อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถเทียบได้ก็คือ อ่า ตรง โพเทนแถวโบนัสนะครับ อ่า ก็จะมีแถวโบนัสเนี่ย มันจะมี Attack Power ที่เป็น หนึ่ง point ใช่ไหม กับ Dex เปอร์เซ็นต์ อ่า ทีนี้ Dex หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่า มันจะเท่ากับว่า สามจุดหก ใช่ไหม แล้ว Dex เนี่ยมันออกเยอะสุดเนี่ย รู้สึกว่าจะเขียวเนี่ยที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ป่ะ เจ็ดคูณ สามจุดหกศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบห้า นะ แต่ Attack Power เนี่ย เวลามันออกมา มันออกมา สิบ สิบสี่ สิบเจ็ด หรืออะไรประมาณนี้ เอ่อ เท่ากับว่า Attack Power ถ้าสมมุติว่า สิบสี่ แล้วกัน ตีต่างว่า สิบสี่ คูณ สองจุดสามห้า นี่ มันเท่ากับ สามสิบสอง เออ แล้ว Dex เท่ากับเท่าไหร่นะ สามสิบสองจุดเก้า Dex เท่ากับ เจ็ด อ๋อเท่ากับยี่สิบห้า นั่นหมายความว่าอ่า attack power เนี่ย ถ้าออก สิบสี่ เนี่ย ก็จะมีผลมากกว่า dex เปอร์เซ็นต์นะ อืม ใน point ที่แบบว่า ในใน rank ที่ใกล้เคียงกัน เออ เพราะฉะนั้นก็พยายามคำนวณดูดีๆครับ สอง อย่างนี้ อืม attack power ก็ยังไงก็ยังน่าจะดีดีที่สุดนะในแถวล่าง อืม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถตัดสินใจได้นะครับว่าเราจะเลือกใช้ โพเทนอันไหนดี อันไหนคือแบบว่าดีที่สุดกับตัวละครเรานะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเติมเกมช็อป ดอท คอม นะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปเรานะครับ หวังว่าคลิปของเราก็จะมีประโยชน์กับทุกๆคน ที่เล่น maplestory N อยู่ณตอนนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ